กรุงเลยครับท่านผู้ชมครับเอกมัยเจริญไหม
อืม อื้อหือ เอาเจริญมากโอ้ย
นะ
ค่ะ
เป็นแหล่งธุรกิจที่สำคัญอีกหนึ่งแห่ง
ใช่
ถูกไหม
นะ
ใจกลางกรุงเทพเลย
อืม
กลางถนนเนี่ยท่านผู้ชมครับโจนะครับเหิมเกริมกันขนาดหนักปาระเบิดใส่กันเอามีดไล่ฟันกันจนกระทั่งชาวบ้านคนเมืองกรุงนะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์มีอยู่คนหนึ่งครับแล้วข้างหน้าเนี่ยเขามีกระเป๋าเป้อยู่ในเป้มีอะไรทราบไหมครับมีเด็กตัวเล็กตัวน้อยเป็นลูกของเขาอยู่ที่ข้างหน้าแบบนี้เขาเหวอเลยนะครับท่านผู้ชมฮะดูภาพเหตุการณ์ครับ เห็นมอเตอร์ไซค์คันเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะ
อืม
คุณพ่อนะขี่แล้วลูกเนี่ยอยู่ในเป้นะก็มีเด็กนะอยู่ข้างหน้าก็คือลูกเขานี่แหละแล้วเสียงระเบิดก็ตามมาดังบึ้มปั้งนี่เห็นไหมฮะเนี่ย และฉากหลังเนี่ยเป็นฉากที่เด็กเกเรกำลังเอามีดไล่ฟันกันปาระเบิดใส่กันแบบนี้
อืม
ท่านผู้ชมครับ นี่เอกมัยนะ
นั่นสิ
นี่กทมนะ
อุกอาจมาก
อุกอาจจริงๆวัยรุ่นหลายคนนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว ตรงแถวๆนั้นนะฟุตบาทเนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของอยู่แบบนี้เขาก็วิ่งหนีตาย 13 ธันวาคมนะครับปากซอยเอกมัย 23 โอ้โห เกลียนจริงๆจากนั้นนะเมื่อปาระเบิดไล่ฟันกันแล้วนะครับก็แยกย้ายกันหนี เบื้องต้นเรายังไม่ได้รับรายงานนะครับว่ามีคนบาดเจ็บหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าน่าจะยังไม่มีนะครับแต่ว่าแบบนี้ไม่ได้ครับเราส่งไอรถถังลงไปเลยครับ คุณสมเกียรตินูมหันนะครับวันนี้ลงพื้นที่นะครับไปที่ปากซอยวัดภาษีจุดเกิดเหตุก็คือเอกมัย 23 วันนี้เราไปคุยกับคุณลุงไพฑูรย์นะครับเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์อู่ซ่อมรถยนต์แบบนี้ ลุงไพฑูรย์บอกว่าลุงเห็นเหตุการณ์นะเมื่อวานนี้กำลังซ่อมรถอยู่ใกล้กันเลยจุดเกิดเหตุเนี่ยตอนแรกก็เห็นแล้วล่ะไอ้พวกเด็กวัยรุ่นพวกนี้มันมาออกันมารวมตัวกันแล้วทันใดนั้นเองมันก็เปิดฉากปาระเบิดก่อนแล้วก็วิ่งไล่กันแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีแบบเนี้ยตอนนั้นลุงบอกว่าเห็นมันปาระเบิดนะแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาดังปั้งขึ้นมาแบบนี้แล้วควันสีขาวก็พวยพุ่งขึ้นมา ลุงเองตอนนั้นบอกว่าระเบิดจริงระเบิดปลอมไม่รู้ละ ลุงแอบก่อนนะครับเพราะกลัวนะครับกลัวสะเก็ดระเบิดแบบนี้ พอวัยรุ่นมันหนีกันไปแล้วครับออกไปดูจุดที่เด็กมันปาระเบิดกันนะมันก็ไม่มีสะเก็ดระเบิดนะลุงบอกลุงตกใจนะครับเพราะไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าใจกลางเมืองแบบนี้เอกมัยแบบนี้มันจะกล้าถึงเพียงนี้ครับลองฟังลุงไพบูลย์ดูครับ
มีสะเก็ดระเบิดนะมีแต่ควันนะ
อ๋อมีเสียงระเบิดดัง
มีเสียงระเบิดดัง
อืมแล้วหลังจากนั้นล่ะครับมีเด็ก
ก็ไปแต่เห็นเด็กมันวิ่งไล่กัน
เออปกติเด็กมันมารวมกลุ่มตรงนี้บ่อยไหมฮะ
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยมีมาครั้งเดียวนี่นะ
อ๋อแต่เมื่อวานนั่นคือได้ยินเสียงระเบิดมีปืนไหมฮะ
ใช่ใช่มีเสียงระเบิดอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็ มีควันขึ้นแต่ไม่มีสะเก็ด
อืม
แล้วไม่มีใครเจ็บอะไร
อืม ไม่มีใครเจ็บอะไรแล้วก็ขี่รถเข้าไปในซอยนี้เหรอครับ
ผมก็ไม่เห็นนะเห็นแต่มอเตอร์ไซค์แวบๆพอดีจังหวะผมอยู่ดูรถอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ อ๋อก็หลบพอดี
กำ ลังดูรถอยู่ แล้วตกใจอ้าวไอ้เสียงอะไร
อ๋อ อ๋อแต่ไม่มีใครเจ็บ
แล้วก็รีบเข้าไปนั่งในรถ
อืม
แล้วก็เห็นเด็กมันวิ่งไล่กันนั่นนะ
อืม
แล้วก็แป๊บเดียวมันก็หายกันไปแล้ว
อืมแล้วตำรวจมาไหมครับ
ไม่มาตำรวจไม่มา
ตำรวจไม่มา
ไม่มีใครไปแจ้งตำรวจแล้วนะ
ไม่มีใครไปแจ้งอะไรอ๋อครับอืม
ใช่ไม่มีใครไปแจ้ง
เห็นไหมครับชาวบ้านก็เดือดร้อนลุงไพฑูรย์เนี่ยเจ้าของอู่ซ่อมรถซ่อมมอเตอร์ไซค์แบบนี้แกก็เดือดร้อนดีมันไม่ปาเข้าไปในอู่นะครับส่วนวงจรปิดนะ กล้องนี้เนี่ยมาจากร้านอาหารอีสานร้านแซ่บอีสานนะครับบันทึกภาพได้
อา
ค่อยๆดูไปนะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมครับ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีลูกด้วยใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่ๆๆคนนี้ไงที่ตกใจเด็กอยู่นั่งข้างหน้า อืมมาก่อเหตุแบบนี้ต่อหน้าเด็กเล็กๆอะเนาะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันปีนรั้วมาแล้วเห็นไหมฮะในทางขวาเห็นไหมครับมันปาอะไรบางอย่างเข้าไปแล้วนั่นๆสมทบมาแล้วเห็นไหมฮะ
อา
เห็นไหมฮะ นี่แหละ คลิปนี้แหละ และเห็นบอกว่าวิ่งไปที่หลังร้านที่เป็นห้องน้ำอาหารห้องน้ำของร้านอาหารอีสาน เผอิญครับในร้านมีนักเรียนหญิงชายกลุ่มหนึ่งกำลังล้างน่งล้างหน้ากันอยู่
อืม
วัยรุ่นมันก็ปาลักษณะคล้ายระเบิดเข้าไปในห้องน้ำเลยนะ
อะค่ะ
เด็กก็ต้องวิ่งหนีแล้วตกใจมันบึ้มขึ้นมาแบบนี้ฮะ วันนี้คุณวชิรวิทย์ครับหลานเจ้าของร้านอาหารอีสานแกบอกแบบนี้ครับก็เสียงมันเหมือนระเบิดจริงๆนะแต่ไม่รู้ว่าระเบิดหรือประทัดนะจนกระทั่งลูกน้องก็คือพนักงานเนี่ยแล้วก็ลูกค้าเขาก็ตกใจส่วนน้องๆเด็กนักเรียนที่เขากำลังล้างน่งล้างหน้ากันอยู่แบบนี้เขาก็วิ่งผ่านหน้าร้านวิ่งหนีออกไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งนึงมาบอกว่าพี่ขอหน่อยได้ไหมภาพวงจรปิดเนี่ยจะไปแจ้งความเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทำให้กลุ่มน้องๆเขาเนี่ยบาดเจ็บปากแตก วันนี้คุณวชิรวิทย์บอกนะครับสาเหตุเบื้องต้นนะทั้งสองกลุ่มที่ทะเลาะวิวาทกันที่ ทำร้ายกันอะไรแบบนี้นะครับปาระเบิดใส่กันเอามีดไล่ฟันกันเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันชกต่อยกันไล่ทำร้ายกันจนบานปลายเพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้เข้มงวดด้วยนะครับเพราะว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยนะเยาวชนก็คือเยาวชนอายุแค่ประมาณ 13-14 เท่านั้นเองนะครับยังคงขาดวุฒิภาวะอยู่ลองฟังกันดูครับ
จะฝากน้องก็ด้วยวัยของเขาอะเนาะก็ฝากพ่อแม่ช่วยดูด้วยครับว่าบางครั้งเด็กเขาก็ไม่ยั้งคิดอะแล้วเขวี้ยงเข้ามาอย่างเงี้ยบางครั้งที่ร้านมีทั้งลูกค้าไทยแล้วก็ต่างชาติแล้วถ้าเกิดวันนั้นมันโดนลูกค้าขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเขายังไงอะครับ จริงๆแล้วก็ จะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยไหมก็ไม่น่าจะใช่อะ อยากให้ พ่อแม่ผู้ปกครองคือบอกบุตรหลานนิดนึง อย่างเงี้ยครับกลัวไปโดนคนอื่นเขา
เอาล่ะท่านผู้ชมครับตำรวจสน.ทองหล่อก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่มีใครมาแจ้งความถูกไหมครับแต่ว่าพี่ๆตำรวจสน.ทองหล่อบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบก่อนนะต้องหาให้ได้ก่อนว่านักเรียนที่มาก่อเหตุนั้นทั้งสองกลุ่มนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรหลังจากนั้นค่อยไปว่ากันที่โรงเรียนกันต่อครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องไปสร้างจิตสำนึกเนาะให้กับเด็กๆหรือว่าเยาวชนนะตั้งแต่เขาเล็กๆเลยหรือเปล่าว่าเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะไปกระทำกับใครก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและก็ไม่ถูกกฎหมายค่ะ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8